สวัสดีค่ะ ขออนุญาตยิ้มให้กับสมาชิก BIZCLUB นครสวรรค์ด้วยนะคะ ก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงนะคะ ชื่อทัศนีธานุทิศนะคะ ประชาสัมพันธ์ BIZCLUB นครสวรรค์นะคะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีๆ อีกหนึ่งวันนะคะ วันที่ 18 นะคะ แล้วก็อยู่ท่ามกลางนะคะ ธรรมชาติ Air Flow แล้วก็ New Normal นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะที่เหตุผลวันนี้ที่ทัศน์ได้มาเปิดช่องนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวดีๆ ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรให้ท่านประธานนะคะ ได้พูดวัตถุประสงค์สักนิดนึงนะคะสำหรับช่องของเราค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับผมณรุตฤทธิ์เต็มนะครับ ประธาน BIZCLUB นครสวรรค์ ทุกคนอยากจะรู้จัก BIZCLUB คืออะไร BIZCLUB คือเครือข่ายผู้ประกอบการ แล้วทาง BIZCLUB เองเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยง ภาคธุรกิจในจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งมีการดูแลภายใต้พาณิชย์จังหวัด ในเครือข่ายทั้งหมด 77 จังหวัด เรามีการเชื่อมโยง นักธุรกิจในแต่ละจังหวัดเพื่อให้เกิดการค้าขาย ในวันนี้ก็ได้มาเปิด ช่อง YouTube BIZCLUB Channel นครสวรรค์ เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการ ช่วยผู้ประกอบการค้าขายในช่วงยุคโควิด ในเรื่องการขายสินค้าออนไลน์ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง ที่จะมาฝากให้หลายๆท่านมา รับชมแล้วก็หาความรู้ในนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านประธานมากนะคะ ที่วันนี้เราได้บอกกล่าวไปแล้วนะคะ ว่าช่องของเราเนี่ยกำลังทำอะไร แล้วเรากำลังทำงานเพื่อทุกท่านนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ วันนี้ทัศน์ไม่ได้มากับท่านประธานอย่างเดียว ต้องบอกว่าได้มีโอกาสเชื้อเชิญนะคะ น้องคนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเรา เชิญมาจากแบบจากนอกเลยนะคะ ต้องบอกว่าท่านมาไกลมากนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ อยากให้ทุกท่านได้รู้จักดร.จักรค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับผมดร.จักร จักรพงศ์สุระนะครับผมจริงๆก็เจ๊ก็แนะนำซะตื่นเต้นเลย ผมอยู่ในภาคเกษตรมาก็หลายปีแล้วครับแล้วก็ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะในสภาวะที่เป็นโรคระบาดแบบนี้เนาะ
อือฮึ
คนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากออกจากบ้าน
ค่ะ
อยากแต่จะตื่นขึ้นมาแล้วรูดโทรศัพท์เลือกสั่งซื้อของเอา
อืม
เพื่อความสะดวกสบายมากขึ้นสั่ง
อืม
ไบรท์แมนมากินเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ถ้าตะโกมีไหมคะ
ถ้าตะโกไม่มีจ้ะ <laughs> ตลาดหนึ่งที่ไม่เคยปิดเลยก็คือตลาดออนไลน์เปิด
ใช
24 ชั่วโมงคุณจะซื้อจะขายตอนไหนก็ได้เนาะเจ๊เนาะ
่ นั่นแหละค่ะ
แล้วก็
ฮะ
ที่สำคัญก็คือไม่มีค่าเช่าแผงด้วยเนาะไม่มีรปภไม่มีอะไรอีกอะเจ๊
ใช่ค่ะ ไม่เสี่ยงต่อการกราดยิงค่ะ
โอเคครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะดร.จักรนะคะนี่แหละค่ะนี่คือทีมงานส่วนหนึ่งนะคะที่เรากำลังจะทำให้นครสวรรค์ไม่ใช่แค่มีดีแค่ชื่อนะคะไม่ใช่มีดีแค่สี่แควเมืองปากน้ำโพหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะทำให้นครสวรรค์คนนครสวรรค์รู้จักนครสวรรค์มากขึ้นนะคะฝากให้ทุกท่านนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe
Subscribe ใช่ไหมคะเนี่ยแหละ
ไม่น่าเล่น
<laughs> โอเคนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ